เจ ราจริยาโห ติ คุณุตตรานุสาสกา
ในระหว่าง และในระหว่างนี้นะคะ
ถามอาชีพอันดับหนึ่งที่เด็กอยากเป็นคืออะไรรู้ไหม ครู นะมากกว่าพยาบาลมากกว่าหมออีกนะ แต่ว่าผมผมเชื่อว่าเด็กทั้งหมดมาจากโรงเรียนกทมแต่ว่าเราพวกพวกคุณครูต้องเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยทำให้เด็กเขารู้สึกรักเลยว่าเขาอยากเป็นครูเขาภูมิใจเรื่องงานธุรการหรือว่างานอะไรที่แบบอะไรเงี้ย แล้วก็มาสามสี่รอบเลยแล้วว่าโอ้โหขั้นตอนมันเยอะมากเลยแบบทำไม่ผ่านต้องมาเลื่อนแล้วเจริญก้าวหน้าในชีวิตต่อไปนะครับก็วันนี้ก็คงเป็นโอกาสโอกาสที่เหมาะสมแล้วขออนุญาตเปิดงานรำลึกพระคุณ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆช่อง iCamfrog ทุกคนวันนี้นะคะแอดมินอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องวันครูนิดนึงนะคะ จากคลิปที่เพื่อนๆดูนะคะท่านผู้ว่าชัชชาติของเราอ่ะก็เป็นประธานนะคะในพิธีรำลึกพระคุณบูรพาจารย์นะคะหรือว่างานวันครูนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะคะช่วงเช้าที่ห้องบางกอกอาคารไอราวัตพัฒนากทมสองนะคะท่านชัชชาติเนี่ยก็กล่าวนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยกทมมีบุคลากรครูนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะคะแต่มีนักเรียนนะคะทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนนะคะจำนวน สองแสนหกหมื่น คนนะคะท่านกล่าวว่าสำนักการศึกษาค่ะมีความสำคัญไม่แพ้สำนักอื่นนะคะ ท่านบอกว่าปกติพวกเรานะอยู่กทมเนี่ยพวกเราจะเห็นสิ่งปลูกสร้างเช่นถนนรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ ขณะเดียวกันนะคะครูมีความสำคัญไม่น้อยกว่าสิ่งปลูกสร้างนะคะท่านย้ำเลยค่ะว่าการศึกษาเนี่ยต้องสำคัญกว่าสิ่งปลูกสร้างนะคะซึ่งตอนนี้นะคะกทมเนี่ยปรับปรุงนโยบายเรื่องคุณภาพครูนะคะและก็เรื่องการคืนครูให้กับนักเรียนซึ่งเป็นนโยบายนโยบายหลักเลยนะคะของกทมเพราะว่าท่านบอกว่าท่านต้องการลดภาระครูนะคะโดยการจ้างพนักงานมาทำเอกสารแทนครูมากขึ้นพร้อมส่งเสริมระบบการจัดทำเอกสารให้ครูเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้อย่างสะดวกนะคะ รวมถึงกทมเนี่ยมีการปรับวิทยาฐานะของคุณครูนะคะให้มาตรฐานแล้วก็ลดงานครูลงเพื่อให้คุณครูได้มีเวลากับนักเรียนมากขึ้นนะคะกทมมีแผนนี้ทำต่อเนื่องนะคะเพื่อสร้างนักเรียนและก็ครูที่มีคุณภาพค่ะ ส่องชีวิตการทำงานของอาจารย์ชัชชาติที่ผ่านมาในอดีตนะคะท่านเคยเป็นอาจารย์อย่างที่พวกเราทราบนะคะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดท่านเคยรับราชการเป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะได้รับแต่งตั้งตำแหน่งทางวิชาการเป็นถึงรองศาสตราจารย์นะคะ ย้อนไปสมัยเด็กๆนิดนึงสมัยเราเป็นนักเรียนนะคะเพื่อนๆเราจะคุ้นเคยกับกิจกรรมไหว้ครูถูกไหมคะจะมีตัวแทนนักเรียนเนี่ยนำพานดอกไม้ไหว้ครูสวยงามเลยนะคะพร้อมคำกล่าวไหว้ครูนะคะซึ่งเป็นภาษาบาลีนะคะเพื่อนๆจะขึ้นต้นเหมือนกับต้นคลิปที่แอดมินเปิดนะคะคือ ปาเจราจริยาโหนติคุณุตรานุสาสกาซึ่งมีความหมายว่าครูอาจารย์เป็นผู้ทรงคุณอันประเสริฐยิ่งนะคะเป็นผู้พร่ำสอนศิลปวิทยาให้กับเรานะคะแล้วก็การลงท้ายของมันนะคะ ของเอ่อตัวบท ไหว้ครูนะคะเป็นภาษาบาลีเหมือนกันนะคะที่ว่าปัญญาวุฒิกเรเตเต ทิโนวาเทนมามิหังนะคะก็มีความหมายว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมครูบาอาจารย์เหล่านั้นผู้ให้โอวาทผู้ทำให้ปัญญาเจริญด้วยความเคารพนะคะสมัยเราเป็นนักเรียนนะคะก็เราก็ไหว้ครูกันใช่ไหมคะก็มีพันไม้ที่นิยมไหว้ครูนะคะเช่นดอกมะเขืออันนี้เพื่อนๆคงจะจำดีนะจำได้ดีนะคะดอกมะเขือคือขอให้ มีความหมายว่าขอให้ ความสะอาดนะคะมีความสะอาดบริสุทธิ์ซื่อสัตย์แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะดอกเข็มนะคะสติปัญญาเฉียบแหลมราวเข็มนะคะแล้วก็หญ้าแพรกนะคะความหมายก็ให้มีความอดทนค่ะแล้วก็ความเจริญงอกงามนะคะก็เป็นอดอกไม้พันไม้ที่ใช้ในการไหว้ครูของเรานะคะเพื่อนๆสังเกตไหมคะว่านอกเหนือจากการไหว้ครูในการศึกษาของเราแล้วเนี่ยยังนิยมกระทำอีกนะคะเป็นการรำลึกถึงพระคุณครูแล้วก็แสดงความกตัญญูนะคะ ในกิจการต่างๆนะคะเช่น การชกมวยก็จะมีการไหว้ครูนะคะเพราะว่าต้องการให้เสร็จเรียบร้อยได้ชัยชนะเหนือคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ กรณีการแสดงนะคะอย่างเช่นนักแสดงนะคะ ก็จะมีการไหว้ครูนะคะการแสดงโขนละครรำฟ้อนนะคะหรือว่าตลอดจนงานในเชิงศิลป์ทั้งสิบหมู่นะคะก็จะมีการไหว้ครูประกอบนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะคะแล้วก็สืบทอดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่วันบรรพบุรุษของเราแล้วนะคะแอดมินก็มาเสริมเนื่องในวันครูนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็คุณครูคงอยากจะให้ศิษย์นะคะสามารถนำวิชาความรู้เนี่ยไปใช้ประโยชน์กับตนเองนะคะแล้วก็พัฒนาประเทศด้วยนะคะเหมือนท่านอาจารย์ชัชชาติของเรานะคะที่ท่านก็ส่งเสริมเด็กๆนะคะให้มีพัฒนาการนะคะเพื่อเป็นอนาคตของชาตินะคะ แอดมินก็นำข้อมูลเกี่ยวกับครูนะคะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆที่มีอาชีพเป็นครูนะคะก็จะมีความสุขในการทำหน้าที่อาชีพครูนะคะแล้วก็ ส่งเสริมนะคะ ปลูกฝังให้กับน้องๆนะคะเป็นอนาคตที่ดีของชาตินะคะก็วันนี้คลิปนี้แอดมินก็อาจจะคุยเพียงเท่านี้นะคะก็ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่างานวันครูที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจารย์ชัชชาติของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมี เรื่องราวอื่นๆที่น่าอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับอาจารย์ชัชชาติแล้วก็เรื่องราวในกรุงเทพของเราเนี่ยแอดมินจะนำมาคุยอีกนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ทั้งในวันเด็กวันครูนะคะ และก็ทุกๆวันของเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันค่ะ
ปัญญาวุฒิ กเรเต เต ทินโนวาเท นะมามิหัง